สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาว่าสิมาถ่ายควายซั่น ควายยังบ่มา คือยังเว็นอยู่ มาเบิ่งหยังข้าวจนแปะเอิดเติด มื้อนั้นมา บ่ได้มา 4-5 มื้อหนึ่ง เบิดเลย แปนคึก โอ้ เพิ่นเกี่ยวตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ ได้ยินเสียงเพิ่นเกี่ยวอยู่มื้อนะ เบิดแปะเอิดเติดเลยพุ้น ยังแต่ท่งนะพุ้นแหละ ท่งหน้าบ้านอันหนองมะลม ท่งนี้ไปแล้วนี่ หมดแล้วนี่ บ่ได้ไปถ่ายท่งนั้นเนาะ ท่งหนองมะลม อันนี้มันไกลบ้าน ท่งนั้นมันไกลบ้าน แต่หากงามๆ แม่ข้าวหากงามๆ ซั่น เดือนเมษาเกี่ยวนะ กำลังเป็นเหมากายเหมาละ อันนี้จนเกี่ยวละ เหลือแต่ตอเฟืองละนี่ เขาจะเอาควายมาปล่อยเนี่ย หนทางกินแล้วนี่ หญ้าหลายขนาดเลย หนทางปล่อยควายเลย แม่นหาก็แล้วมื้อนี้บ่นี่ เกี่ยวแล้วมื้อ ยังใหม่ๆ อยู่เลย หญ้าก็ยังบ่ทันได้อัน หญ้าเขียวๆ ยังบ่ทันได้ ควายยังบ่กินเลย ฝนบ่ตก ท้องฟ้าบรรยากาศโล่งโปร่งใส เว้าพื้นโควิดก่อน เว้าพื้นอันตรวจ ผู้ใดตรวจแล้วเป็นเบิด ผู้ใดบ่ตรวจก็บ่เป็น จักเป็นไข้บ่หรือเป็นโควิดก็บ่รู้ ผู้ใดตรวจแล้วเป็นเบิดว่าซั่น โควิด โควิด ฉีดยาเข้าร่างกายคน บัดนี้โรคมา โรคมา มาสู้กันบัดนี้ สู้กันกับคนกับโรค เชื้อโรคในร่างกายมันสู้ทนต้านทานโรคใหม่เข้ามา ลางคนก็สู้ได้ ลางคนก็สู้บ่ได้ ต้านทานกันบ่ได้เนาะ อันนี้คือ แต่หากบ่เป็นหยังดอก เพราะว่า เกิดแก่เจ็บตายคือกัน บ่เป็นโควิดก็ตายคือกัน เป็นมะเร็งก็ตายคือกัน มื้อก่อนมื้อวานนี่หั่น เส้นเลือดในสมองแตกว่าซั่น ก็เสียชีวิตคือกัน บัดนี้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งน่ะ ปีละ 300,000 อันนี้โควิดโรคใหม่ โรคมาใหม่ แต่โรคมะเร็งน่ะโรคปัจจุบัน ปีละ 300,000 เสียชีวิต ทีนี้คนเฮาเกิดมาก็ต้องเสียชีวิตอยู่แล้ว เกิดแก่เจ็บตายเป็นของคู่กัน บ่ได้เสียชีวิตด้วยโควิดก็เสียชีวิตอุบัติเหตุ โรคภัยไข้เจ็บหั้นล่ะ เกิดมาสร้างตายนะคนเฮา ถ้าบ่ตายแต่กะสันแฮ่งสิล้นโลกเลย บ่มีฮอดบ่อนอยู่แล้ว หม่องนี้ก็ย้านบ่มีฮอดบ่อนอยู่เลยนี่ อันนี้ยังดินว่างอยู่เด้นี่ ถ้าว่าเกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาบ่ตายนะ หลายขนาดแล้ว แต่ขนาดนี้ก็ยังหลาย โอ้ แดดขนาดมื้อนี้ เพื่อสิมาอันยันค่ำพู้นอยู่ ควายนี่ ค่ำมืดพู้นอยู่ ยังแดดอยู่ เพราะว่ามันกินหญ้าเด้ หญ้าอ่อนพุ้นล่ะ ฝนตกหญ้าอ่อนพุ้นเด้ อันนี้ก็ยังเขียวๆ เลย เพิ่นยังเกี่ยวแล้วใหม่อยู่นี่ ยังบ่เอาควายมานี่ กินก็ยังบ่เบิดแล้ว หลายปานนี้นะ เดิ่นกว้างปานนี้กินอาทิตย์หนึ่งเบิดบ่ ควายมันกินเป็นเปลืองอยู่เด้ มันเข้าสวนใดแล้วก็เรียบเลยเด้ควาย เข้าสวนใดนี่ไปเลย เรียบ แดดร่มลมตก แต่ยังแดดอยู่ ลมตก แดดร่มลมตก ต้องยามหนาว แดดร่มลมตก เพิ่นว่าต่อไปนี้หั่น ถ้าหนาวจะหนาว หนาวมาก ถ้าร้อนก็จะร้อนมาก จะมีพายุ พายุลมแรง จะเกิดแผ่นดินไหว จะเกิดน้ำท่วม จะเกิดโรคร้าย แต่ละอย่างที่เพิ่นพยากรณ์ไว้นี่ มีเบิดละนี่ มาเบิดละ ยังแต่สิ้นพิภพหั้นละ วันสิ้นพิภพ จะไม่เหลือหินซ้อนแม้สักก้อนเดียว วันสิ้นพิภพ ล้างโลก วันที่จะมาถึงโดยที่เราไม่รู้ตัว ฉะนั้นให้เราทำความดี ทำบุญสุนทานเอาไว้ เผื่อเราไปอยู่ภพหน้าเราก็จะได้มีภพภูมิที่ดี สถานที่ที่ดี เป็นจิตวิญญาณเนาะ มีร่างกายแล้วก็มีวิญญาณ พอวิญญาณออกจากร่างกาย ผัดว่าตายค่ะว่า บางคนน่ะ ตื่นนอนขึ้นมาบ่ตื่นน่ะ นอนหลับไป ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นหน้าจั่งว่ายัง ไหลไปเลยนะ อันนี้คือชีวิตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตายมันแน่นอนอยู่แล้ว ขนาดคนสวยคนหล่อ คนดังติ คนอันยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งก็ตายเบิด ตายทุกคน เหลือไว้แค่เม็ดเดียว บ่ฮอดเม็ดเนาะ 40 เซนบ่ โลง เหลือแค่สี่เหลี่ยม ทุ่งนาหลายๆ นี่ ทุ่งนาหลายๆ ทุ่งนากว้างๆ อันนี้ บ่ได้เอาไปนำเด้นี่ บ่หลมโลงเลยนี่ดิ โลงเล็กๆ ไม่หลมเลย เหลือแต่ไม้สี่เหลี่ยม เอาไปนำ เสื้อผ้าก็ชุดเดียว เรามาแต่ตัว เราก็ต้องไปแต่ตัว ส่วนที่ติดตามเราก็คือความดี และบาปแล้วก็บุญ บาปบุญ ความดีที่ติดตามตัวเราไป ดินหลายๆ เฮือนหลังใหญ่ๆ พื้นที่หลายๆ บ่ได้เอาไปนำเลย คริสตชนก็ฝัง ส่วนชาวพุทธก็เผา เกิดขึ้นมาแล้วตายเบิดคนเนาะ คนเฮานี่ตายเบิด ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ตายเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปดิ ปู่ย่าตายาย ลูกหลานเหลนหลอด ฮอดรุ่นลูกรุ่นหลานเหลนหลอดไปกะเสียชีวิตไป เพราะเป็นรุ่นใหม่นี่ รุ่นใหม่สิบ่จักรุ่นเก่าเด้ เพราะว่ารุ่นเก่านี่ ถ้าบ่สืบสาวเล่าเรื่องว่าเป็นลูกหลานไผนี่ จะสิบ่จักกันเลย ลูกหลานรุ่นใหม่บ่จักว่าลูกไผหลานไผ สิบ่จักกัน คนเฮานี่สิบ่จักกัน แล้วก็สิบ่รู้เรื่องกันละ สิเว้าบ่รู้เรื่องกันหั้นนะ แต่บัดนี้อันสัตว์ผัดสิรู้เรื่องในบัดนี้ หมานี่มันสิฮู้จัก มันสิรู้เรื่อง เวลาคุยกับหมานี่มันจะรู้เรื่อง เข้าใจเด้ สบายขนาดนั้น มันบ่ได้เฮ็ดนา มันก็ได้กินข้าวได้หมา เว้านำนี่ก็รู้เรื่องอีก มีบ่ได้นานะ มีนกกับหมา นกก็ไม่ได้ทำนา หมาก็ไม่ได้ทำนา แต่ได้กินข้าว ไม่ได้ทำนาแต่ได้กินข้าว วันนี้คนนี่ทำงาน หนทางปล่อยงัวปล่อยควายเข้าแล้ว โอ้ บ่ได้ถามเพิ่นนะว่าควายมาฮอดไสละ มันยังเว็นอยู่ ช่วงสิบ่ทันได้มาดอก แต่อันนี้มันก็ 5 โมงแล้ว 5 โมงแลงแล้วนี่ก็ แต่ตะเว็นมันหายานนานตกซื่อๆ นานสูง ยามนี้ตะเว็นมันสินานลง มันสูง แต่ยามหนาวนี่ ตะเว็นมันจะมืดละ 6 โมงก็มืดลง ยามนี้ตะเว็น 6 โมงยังส่องแสงอยู่ ยังร้อนอยู่ ต่อไปเพราะว่าเตรียมสถานการณ์ไว้ ถ้าร้อนมันก็จะร้อนมาก ถ้ามันหนาวมันก็จะหนาวมาก ฝนตกมันก็จะตกผิดปกติ ลมก็จะแรง พายุพัดกระหน่ำ ต้องเบิ่งจับเจือ เบิ่งแยงดูแลบ้านเรือนซานจับเจือ แต่ละคน แต่ละมื้อละมื้อนี่ก็มีผู้เสียชีวิตไป เสียชีวิตด้วยโรคภัยไข้เจ็บ เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ เอ้า บ่ได้เบิ่งเองทะเลอยู่ เสียชีวิตด้วย อันไหลไป ไหลไปก็มี นอนแล้วไหลไปนะ เขาเอิ้นว่าไหลนะ หัวใจขาดเลือดฉับพลัน หัวใจขาดเลือดโดยฉับพลัน หัวใจล้มเหลวมันเนาะ หัวใจล้มเหลวโดยฉับพลัน แต่ถ้าตามอีสานแล้วว่า แต่คราวสมัยนั้นว่า ไหล นอนไหลไป ไหลไป นอนแล้วไหลไปนะ คนเฮานี้ อันความตายแขวนคอทุกบาทย่าง อันนอนหลับแล้วตื่นหน้าเห็น ตื่นหน้ามาเห็นหน้าจั่งว่ายังนะ นอนกลางคืนนี่ตื่นมาเห็นหน้ากันจั่งว่ายัง บางคนก็ไปนะ ไหลไป อันนี้คือความตาย มันเป็นความจริง มันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่อิงนิยาย มันเป็นความจริงของชีวิต แต่เรื่องอื่นน่ะ มันเป็นเรื่องสมมุติ สมมุติเป็นอัน คือหัวโขนเพิ่นใส่เลย เป็นอันเจ้านายใหญ่โตสูงส่ง แต่พอเวลาอายุ 60 แล้วก็เป็นคนธรรมดาเหมือนกัน เป็นคนแก่คนหนึ่ง ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นของสมมุติ มันเป็นของหัวโขน สมมุติว่ามีอันนั้น สมมุติว่ามีอันนี้นะ หลาย ใหญ่โต สมมุติ แต่เรื่องจริงไม่ได้สมมุตินี่คือความตาย มาเยือนทุกคน อันนี้คือสัจธรรมของชีวิต อันนี้คือเตือนสติเตือนใจตัวเอง ว่าให้ทำความดีเอาไว้ ช่วยเหลือคนอื่น ทำบุญทำทาน เพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย เราก็จะเหลือแต่บุญกับบาปเท่านั้น ฉะนั้นให้เราทำความดีเอาไว้ตั้งแต่วันนี้ วินาทีนี้ ทุกนาทีมีความหมาย ชีวิตคนเราน่ะสั้นนัก จะทำอะไรก็รีบทำ เพราะว่าไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว ถ้าแม่นว่าไหลไปนะ จะไม่มีโอกาสแก้ตัว จะทำอะไรก็รีบทำ จะทำในสิ่งที่ดีและมีประโยชน์ ทำในสิ่งที่ถูกกฎถูกระเบียบ ตะวันก็มีขึ้นมีลง ชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลง ฉะนั้นก็อย่าเยอะให้มากกับชีวิต อย่าเยอะกับชีวิตให้มาก เดินสายกลาง อยู่อย่างสันติ อยู่อย่างปลอดภัย ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยทั่วหน้ากันเด้อพี่น้อง พบเจอกันคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า